Good morning สวัสดีค่ะทุกคน พบกับมอแม่นะคะ ในวันหน้าสดแบบเพิ่งตื่นสุด วันนี้นะก็อยากจะมานำเสนอคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่ง ซึ่งแบบ ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะทำ แต่ว่ามีความจำเป็นขึ้นมา <laughs> ก็คือว่ามอแม่เพิ่งไปเที่ยวมาใช่ไหม ไปเที่ยวน่านมานะคะ แล้วก็ ไปถล่มแต้มบุญตัวเอง ด้วยการกินอะไรก็ไม่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบพังพินาศนะคะ แล้วก็คือช่วงที่ผ่านมามันเป็นช่วงแบบ ร่างกายประหลาดนิดหนึ่งวิกฤต ก็คือแบบ เดือนกว่าๆมาเนี้ยแบบทำตัวไม่ค่อยดี ก็คือแบบว่าคุมอาหารได้ไม่ดีนะคะ แล้วก็ ไปกินของที่ แพ้หลายสิ่งหลายอย่างมาก แล้วก็ ส่งผลให้แบบว่าประจำเดือนก็คือดีเลย์นะ พอดีเลย์ฮอร์โมนอะไรเงี้ยมันก็เพี้ยนๆนะคะ แล้วแบบเป็นคนที่แบบ มีความสามารถในการสะสมน้ำบวมน้ำได้แบบง่ายสุดๆนะคะ ก็คือ เป็นช่วงที่ร่างกายไม่ดีบวมกล้ามเกิมไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ประกอบกับไอทริป สี่วันเนี้ยคือพัง พังแบบไม่รู้จะพังยังไงเลยนะคะ แล้วก็ ผลประกอบประกอบ <laughs> ผลประกอบการทริปเยินๆนี้ก็คือว่า เอ่อ บวกบวกกับช่วงที่ผ่านมาด้วยแล้วกันนะ ก็คือมันอาจจะไม่ได้มาจากทริปอย่างเดียวหรอก ก็คือปกติแบบจะหนักประมาณ ห้าสิบสี่จุดห้า นะคะ แล้วก็เวลาตื่นมาความลีนความชัดของกล้ามเนื้อก็คือดี ดีทีเดียวแหละ อืม แต่ว่าวันนี้ล่าสุดที่ชั่งก็คือ ตอนนี้หนัก ห้าสิบแปด ตึ๊ดๆ เลสเซว่าเราขึ้นมา สี่กิโล สามโลครึ่ง เกือบสี่โลอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ เยินพังนะคะ แล้วก็เลย เลยคิดว่า เอ๊ะ เราลองมาทำคอนเทนต์นี้ดีกว่าว่าเวลาเราไปพังมาอย่างเงี้ย เรามีวิธีไหนที่จะดูแลตัวเองบ้าง เรียกว่าเป็นยาแรง ละกัน เนื่องจากว่า เอ่อ วันนี้ วันนี้วันที่อะไร วันนี้วันที่ ที่หมออัดเนี่ยนะ คือวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ แล้วก็ เอ่อ วันที่ สิบสี่ สิงหา คือประมาณอีกเกือบๆ ประมาณหนึ่งเดือนละกัน แบบว่าจะต้องถ่ายรูปนะคะ เป็นแฟชั่นเซ็ต โดยการแบบนัดช่างภาพอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งหมายความว่าในวันนั้นน่ะแบบควรจะต้องลีนที่สุด <laughs> ควรจะต้องดูดี เพราะเราจะใส่ชุดและทุกสิ่งทุกอย่างประกอบกันนะ เพื่อที่จะโชว์ body เรานะคะ เป็นเซตที่กะว่าจะเก็บเอาไว้ ไว้ดูต่างหน้านะคะ ว่าครั้งหนึ่งเราเคยมีภาพนี้นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะ จะเป็นภาพที่โอเคหรือจะเยิน เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเลื่อนช่างภาพได้แล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวมาตามแล้วกันว่า เรียกว่าเป็น vlog แบบ vlog vlog แก้ร่างพังแล้วกันนะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง ทดลองกับตัวเองแหละ แล้วก็จะลองวิธี วิธีที่มัน มันไม่ได้มหัศจรรย์อะไร มันก็เป็นวิธีปกติตรงไปตรงมาละกัน มันก็จะมาทำให้ดูว่ามันทำอะไรบ้าง แล้วก็ผลลัพธ์จะออกมายังไงนะคะ ตามมาเลย